สวัสดีค่ะพี่น้อง
มันเปิด
สองสาว มาหาเห็ดอีกแล้วค่ะ สองสาวอันยังก็เฮ้านะ สิงห์ผู้เนาะ <laughs> สิงห์ภูค่ะ สิงห์ภู
ปีนกันอีกแล้ว
<laughs> สิงห์ภูเขาจ้า วันนี้ก็หมานอยู่ค่ะหมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นมา ได้ครึ่งหนึ่ง กำลังขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งนี่พี่น้อง ดอกเห็ดจ้า นี่จ้า ว้ายไปอยากผากเด้อได้อยู่เด้อพูนพูนเพิ่นก็อ่าง อู้ยของเพิ่นให้งามพุ่นนะ มันจะดอกจุ่มๆนะ คือคนเนาะ อ่ะคนผู้เฒ่ากับอ่างเฮ็ดเฒ่าก็ได้ดอกจ้าเนี่ย โดดลงไปในโฮมนะมันหอมโลดได้ภาษีถ้ามันมีนะ
แม่นค่ะมันมีนะ
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้โหคักอะไรนี่นะ
ไม่ต้องพกของเรา
โอ้โหหนาจุดปึดเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่งหนาจุดปึด อื้อหือ จีแจวพี่น้องเอ้ยดอกเดียวก็อิ่มอันนี้นะปิ้งเด้อ ปิ้ง
ไม่รู้
อืม
ไม่เป็นไร
ผลมันหมดแล้วพี่น้องมันจะเป็นหลังแตกๆแบบนี้ได้แบบนี้ค่ะค่ะแข็งกระแดอยู่นะ แต่มากแบบนี้ได้ มากหลังแตกๆเฮ็ดหลังแตกๆเนี่ยมันคักได้ มันแข็งกระแดอยู่ งามเด้อเฮ็ดเพิ่นนะ โอ้ป้าแอมก็มีอยู่เอา เดี๋ยวเฮ็ดเราลงกระตา ของเฮาก็มีอยู่ ดอกจูมนี่พี่น้องดอกจูม ดอกตูมดอกตูม หอมชื่นใจเหมือนกัน เห็นบ่พี่น้องรังแตกๆนี่
ถ้ามันมีเนาะหอมไหมเนาะต้องไปมันสีหอมเนาะคุณเนาะ
แมนถ้ามันมีอยู่โฮมใดนั้นว่าแต่เข้าโฮมมันสิหอมโลดพี่น้องเลย หอมหุย เฮ็ดไข่ก็หอมหอม ว้าวแล้วก็ได้เฮ็ดไข่เทาดอกหนึ่ง เทาเทาหั่นน่ะ แต่ก็หอมหอม หอมชื่นใจ หอมมากหอมไม้
นางเอกข่อยคุณ
ว้ายของเพิ่นน่ะงามมะลีเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ใบ เฮ้ยชื่นใจแจวอิ่มผู้เดียวได้อันนี้นะอิ่มได้นะ อืมคือคักแท้อย่าพาอย่าลืมเด้อพาลงใจไปหาเฮ็ดไข่ได้บัด
โอเคโอเค
อืม
นี่อะไรก็เสียเวลาเลยเนาะ
โอ้ยมันได้มาแล้ว
โอ้ อืม
พี่น้องเอ้ย มันได้มาแล้วนั่งก็สิไปเลาะอีก อันนี้เห็ดถ่านเลือด อันนี้เห็ดถ่านเลือดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ปาดใหม่ๆมันแดงแดง บัดนี้มันดำแล้วมันเป็นเห็ดถ่านเนาะมันเลยดำ ปาดใหม่ๆมันจะเป็นเลือดขึ้นแดงแดงเหมือนเลือดเลย เนี่ย เขาเรียกว่าเห็ดถ่านเลือด อร่อย อันนี้นะพี่น้องแซ่บ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งหวานหวานหวานปันเห็ดกอเพิ่นเด้อนี่นะนึ่งนะเนาะภาษีเนาะ
อืมแม่น
เห็ดอันนี้นะนึ่งหวานเห็ดกอเดี๋ยวนะเนี่ย
มันแค่มีดอกเดียวเนาะ
เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า ไปกันต่อเด้อนี่ได้หลายให้เด้อมื้อนี้เด้อหลายเติบ พอกินแล้วได้มื้อนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า